บรรยากาศมันดูแบบ
ตัว
หนูขอสามตัวนะคะใช้อะไรไหว้บ้าง
ใช้ใช้มือไหว้นี่เหรอครับ
ไปแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดรจะพาปิงมาที่ไหนเนี่ยทำไมบรรยากาศมันดูแบบ
พวกคุณเนี่ยต้องเข้าวัดบ้าง
ทำไม
เออคนอย่างเงี้ยต้องเข้าวัดบ้าง
เพราะอะไร
เออเอานะไม่ต้องอธิบายเยอะมันอธิบายนี่มัน
ปกติพี่เป็นคนเข้าวัดตลอดนะ
จริงเหรอ
จะไปขอหวย ได้
เอานั่นไง
ขออะไรบ้างต่างๆ
ไม่ได้ทำบุญเหรอ
คนละสายแล้วล่ะ
ต้องพามาแบบขอโชคขอลาภดีกว่า
ไปงั้นไปก่อนด็อกเตอร์
เดี๋ยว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 
เอาหรอทำไม
ไอ้เรื่องโชคลาภนี่คุณ
เอาหรอ
คุณได้ไปก่อนนะ
ต้องวิ่งเลยเดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขา
แล้วคุณรู้ รู้ไหมจุดไหนไหมโชคลาภเนี่ย
เออเนาะเราไม่รู้เนี่ยตายแล้วรีบเนี่ยความร้อนใจของเรา
ถ้าเกิดคลองสานต้องที่นี่เลย
ที่ไหนคะด็อกเตอร์
วัดสุทธารามของเราใช่ไหมฮะ
วัดสุทธาราม
วัดสุทธารามตั้งอยู่ในซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สิบเก้า ย่านฝั่งธนบุรี เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่ผู้คนนิยมมาสักการะหลวงพ่อฉิม พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดที่คนท้องถิ่นให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ให้เราได้เดินทางไปกราบไหว้บูชา นับว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีคุณค่าแห่งหนึ่ง ย่านฝั่งธนเลยก็ว่าได้
คนเราขอพระอาจจะไม่ได้
บางทีเกรงใจพระไม่กล้าครับรบกวนพระ
ใช่ บางทีขอเทพก็ไม่ได้
เออ
ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล
ไปขอแบบมั่วไม่ได้
ถูกต้อง
และที่เราจะมาเนี่ยเหมือนได้ two in one น่ะ
ยังไงพูดหน่อยพี่อยากรู้
ถ้าเกิดว่าเรื่องโชคลาภด้วย และเรื่องป้องกันภูตผีปีศาจด้วย
ค่ะ อ่า
เหมือนเป็นยักษ์ที่เฝ้าทรัพย์สมบัติ
เขาบอกมีเมื่อกี้หนูแอบไปถามมา
ยังไงฮะ
เขาบอกว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
แถวนี้เหรอฮะ
นี่แหละเขามาขอที่นี่กัน
ในในในคนไหนฮะ
เขากลับไปแล้วค่ะเพราะเขากลัวเราปล้น
คนนี้เอ้า ไม่ผมไม่ค่อยปล้นหรอกผมจะบอกว่าอุ้ยจำหลานได้ไหมฮะ
เขากลัวเราปล้น อะไร
<laughs> ถ้าเกิดดูรูปร่างนี้อาจจะน่ากลัวน่าเกรงขามเพราะเป็นยักษ์
อ่า จริงเหรอ
แต่จริงสภาพนี่คือเป็นเทพ
เป็นเทพ
เป็นเทวดาหนึ่งในหกชั้น
เขาบอกว่าคนจีนน่ะเรียกว่าไฉสิงเอียะ
หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลโดยท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้เป็นใหญ่ปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายและเชื่อว่าเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งประจำทิศเหนือและมีความเชื่อกันว่าคนไทยโบราณนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็กเพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มารังควานแก่เด็กหรือป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้าย
แต่ถ้าเกิดคนไทยจะรู้จักในสามชื่อ
ว่า
เวสสุวรรณ
เวสสุวรรณ
ท้าวกูเวน
ท้าวกุเวน
หรือถ้าเกิดภาษาพระของทางพุทธนี่คือท้าวไพศพ
คือ อุ้ยไม่ไม่เคยได้ยิน
อันนี้ไพไพศพ
นี่เป็นหนึ่งความรู้คือท้าวไพศพ
ครับ นะครับ
เทพท้าวกุเวน
ครับ
และ
อ่าเวสสุวรรณ
เวสสุวรรณเตอร์ก็จะพาเราไปดูด้วยว่าเขาไหว้ยังไงใช่ไหมต้องใช้อะไรไหว้บ้าง
ใช่ครับผม เออ
มีอะไรบ้างคะดร
ก็ใช้ใช้มือไหว้นี่แหละครับ
ไปละ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอกว่าใช้
งงมากกับดรเลย
อุปกรณ์การไหว้
เอาการไหว้มีอะไรบ้างคะ
อ่าเพราะบางทีไม่ใช่ว่าจะเอาเอะอะก็ใช้เหมือนกันไม่ได้จะมีไม่เหมือนกัน
อืมอืม
อันนี้จะเน้นสีแดง
สีแดงเลย
เคล็ดลับในการบูชาท้าวเวสสุวรรณนั้น จุดธูปสักการะเก้าดอก และถวายดอกกุหลาบเก้าดอก เทียนแดงสองเล่ม น้ำแดงหนึ่งขวด ส่วนวิธีการเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋า ให้นำกระเป๋าสตางค์วนทางขวารอบกระบองของท้าวเวสสุวรรณเก้ารอบ แล้วอธิษฐานนั่นเองครับ
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
จะเหมือนกันหมด
จะเหมือนกันหมดประมาณไหนคะดร
แต่ครับ ก็คือต้องนะโมสามจบก่อน
น้องตาสวดสามจบ
แล้วก็ท่องคาถาแต่
ท่องว่า
คำแปลนี่คือจะแปลแตกต่างกัน
จะแปลแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่คำบาลีเนี่ยเหมือนกันหมด
คือ ใช่ครับคำอาจจะแปล
ขึ้นต้นว่า
ก็คืออิติปิโสภควาก็คือเหมือนเหมือนบูชาพระพุทธเจ้าก่อนแล้วก็นะโมคือน้อมน้อมพระพุทธเจ้า
บูชาพุทธเจ้าก่อน ค่ะ
แล้วก็จะเกี่ยวกับอ่านี่ท้าวเวสสุวรรณโน
ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะองค์เนี้ยที่ทำไมต้องผ่าปิงมาเพราะอะไรความแปลกจากวัดอื่นยังไง
อ่า ขอใช้ภาษาทวนนี้ไหมสิ่งที่ต้องแบบต้องว้าวหรือต้องปังที่สุดคือ
ค่ะด็อกเตอร์ เห็นแล้วปุ๊บว้าวเลย
องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเนื้อโลหะที่เพราะเกิดผมเท่าที่เห็นมานะน่าจะใหญ่สุดในโซนโซนกรุงเทพเรา
ในในของเนื้อโลหะ
เนื้อโลหะ
ฟังจากเราสองคนเนี่ยมันจะการันตีอะไรไม่ได้หรอก
ต้องมานะ
ต้องฟังจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยสิที่เขามาไหว้ตรงนี้สิสิ
เอ๊ะ
มาบ่อยค่ะ มาเกือบทุกอาทิตย์ ส่วนใหญ่จะขอเรื่องการงานไม่ให้มีอุปสรรค เพราะว่าก็โชคลาภด้วยนะคะ แล้วก็เทคนิคก็คือดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบแดง บารมีปู่ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก อยากให้มามาไหว้แล้วจะได้รับบารมีอย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อน
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
ใครแนะนำคุณป้ามาคะเนี่ย
หลานสาวจ้ะ
แล้ววันนี้คุณป้ามาขอเรื่องอะไร
สุขภาพแล้วก็โชคลาภ
สุขภาพ
จ้ะ
เชิญนะคะ มาร่วมทำบุญที่วัดสุทธารามนะคะ ขอสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จทุกคนค่ะที่กลับไป
ขอเรื่องอะไรแล้วปังที่สุดเอางี้เลยคุณพี่บอกเคล็ดลับพวกหนูมาหน่อยเร็ว
อ่าที่นี่นะขอเรื่องเดียว
ปึ๊บเรื่องหน้าที่การงาน
อ่า
เอาล่ะ เลยต้องเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ครับ
อันนี้ตามประสงค์ที่หลวงพ่อท่านแจ้งไว้เลย
ถ้าได้เลยต้องทำยังไงต่อ
ก
มันต้องมาแก้บน็ไหม
ทางนี้ต้องบอกว่าทางวัดเนี่ยถ้ามีการแก้บนเนี่ยทางวัดเนี่ยอยากจะให้แก้บนด้วยพวกข้าวสารอาหารแห้ง
ค่ะ
อ๋อเป็นการทำบุญสองต่อ
อ๋อเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเอาไปการส่งต่อให้ให้ให้ผู้รอคอยนะทางทางท่านหลวงพ่อบอกก็ดีที่
อ๋อ
แล้วจริงไหมพี่ที่เขาบอกว่าวัดเนี้ยเงินทั้งทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะเอาไปให้มูลนิธิสำหรับคนล้างไต
ใช่ครับตามหน้าตู้อย่างที่เห็นเลยนะครับ
นี่นะ
อ๋อด็อกเตอร์
อ่านี่ครับ
เอ้าต้องหยอดสิต้องหยอดเอ๊ะเรา
อย่าเข้ามาหยอดเงินเขาหรือยัง เอาแล้วไงเอาแล้วไงพระไม่อยู่ทุบตู้เอาสตางค์เป็นไงล่ะ
เอ๊ะ ไม่ อันนั้นเป็นแค่กรอนเล่นๆ
เอาไป
อ่า
ไม่เคยทุบจริงแค่แงะ
ก่อน แค่แงะอ้าวเราก็จะไปขอพรเหมือนว่าขอพร
แง่ไม่ใช่ จะขอโชคขอราบเผื่อเป็นแฟนด้วยแต่จะขอเรื่องเดียวนะ
ให้เป็นแฟน เดี๋ยววันนี้ด็อกเตอร์เขาจะล้วงไหเอาเลขให้ด้วยเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาเรื่องเดียว จะขอเผื่อด้วย
ปะไม่รอช้าคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม ครับ
นี่ค่ะเราก็วางเปิดฝาวางต่อหน้าองค์องค์ท่านนะคะเขามีคาถาให้เราท่องต่อหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เริ่มเหรอ
เอากี่กี่กี่อัน
สามตัว
สามตัว
หนูขอสามตัวนะคะ
เอารวบเดียวไหม
ท่านท้าวเวส
ครับ
โชว์ไปเลยโชว์ไปเลยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด่
นี อ้าว
โชว์ไปเลย โอเค อีกสองตัว
ทีละอัน
ตืด
ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับ
อะไรอ่ะด็อกเตอร์
<laughs>
มานะมานะ
ตัวนี้นะฮะ
นี่นะคุณผู้ชม
อ่า
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเผื่อจะมีโชคลาภร่วมกันแล้วก็เอาเงินมาเข้าวัดทำบุญเยอะๆวันนี้ก็อิ่มหนำสำราญใจบุญกับเรื่องราวของการไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทธารามนะคุณผู้ชมยังไงบ้างดร
ใช่ ใช่ คือคุณคุณต้องมานะถือว่าเป็นเทพเป็นที่พึ่งของมนุษย์ของคนอีกทีหนึ่งก็คือเป็นเทพเป็นการปกป้องดูแลปกปักรักษา
อืม อ่า ใช่
แล้วก็เรื่องโชคลาภด้วย
อืม
บางคนบอกเอาอะไรมาไม่ต้องทางวัดจัดเตรียมให้หมดเป็นการร่วมทำบุญกับทางวัดด้วย
มีให้หมด แล้วที่นี่ไม่ใช่พุทธพาณิชย์ด้วยทำบุญแล้วแต่ศรัทธา
ใช่ ใช่ครับผมแต่แต่ที่เราใส่แดงเมื่อกี้อยากให้มันสอดคล้องอ่าคล้องแดงหมดกุหลาบแดงหมดเลยครับผม
ค่ะ เป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดลับอ่า ถูกต้องถูกต้องยังไงต่อคะดร
ต้องมานะฮะต้องมาถือว่ามาที่นี่ก็ได้ไหว้ด้วยขอโชคลาภด้วยและได้ทำบุญกับวัดด้วย
การเดินทางมาท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทธาราม สามารถขับรถส่วนตัวมาที่วัดได้ครับ มาที่ตลาดสำเรซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สิบเก้า ฝั่งธนบุรี หรือจะนั่งรถเมล์ลงป้ายตลาดสำเรเดินเลยขึ้นไปจะเจอซอยวัดสุทธารามครับ ส่วนการเดินทางทาง บี ที เอส นะครับ ให้ลง บี ที เอส วงเวียนใหญ่ ลงทางออกที่ สอง หรือว่าทางออกที่ สี่ แล้วก็นั่งวินได้เลย เวลาเปิดปิดที่นี่เขาเปิดทุกวันช่วงเย็นคนจะเยอะครับ ให้ไปช่วงกลางวันหน่อยก็จะดีครับ แอบกระซิบอีกนิดนึงนะครับ ทางเข้าออกวัดนี่ค่อนข้างแคบ แนะนำให้นั่ง บี ที เอส หรือวินก็ดีเหมือนกันครับ
ปิงปิงและดรสุพงศ์ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีคร
ผมสวัสดีครัั
บ
บ